ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพล่าสุด น้องมณี เจอตัวน้องมณีแล้ว หลังเจ้าของประกาศตามหา ตั้งเงินรางวัล สาม เสน จากกรณี เฟซบุ๊ก ชื่อ มณีธารา ได้ประกาศตามหาน้องแมว ชื่อน้องมณี พันธุ์สกอตติชโฟลด์โดยตั้งรางวัลนำส่ง สาม เสนบาท ล่าสุดเจ้าของได้ประกาศว่าพบน้องแมวแล้ว โดยเจ้าของน้องมณีชื่อว่า นางสาวณฐา ธราพัฒจรารุเดช ได้โพสต์ข้อความขออนุญาตใช้พื้นที่ด่วน ตามหาแมวหาย น้องเพศเมีย ชื่อมณี หนัก แปด กิโล พันธุ์สกอตติชโฟลด์ขนสั้น ลายสีเทา ไม่มีปลอกคอ แต่น้องอ้วน หน้าน้องพร้อมบวก แต่น้องไม่กัด น้ำหนักประมาณเกือบ แปด กิโล คาดว่าน้องหลุดออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืน วันที่ สิบแปด เมษายน ในหมู่บ้านโนเวลทารา ทาวน์อินทาวน์ สาม น้องเป็นภูมิแพ้ไรฝุ่น ไม่สามารถเลี้ยงเหมือนแมวปกติได้ พิกัดทาวน์อินทาวน์ ซอย สาม ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา หนึ่งนาฬิกา ทางเจ้าของน้องมณีได้มาอัปเดตว่าเจอตัวน้องแล้ว โดยเผยว่าเจอน้องมณีแล้วค่ะ เพิ่งเจอตอนนี้เลยค่ะ น้องเดินกลับเข้าหมู่บ้าน พี่รปภเห็นกำลังจะจับ แล้วน้องตกใจวิ่งเข้าบ้านเพื่อนบ้าน ที่บ้านมีน้องหมา แต่อีกโซน โชคดีที่เพื่อนบ้านออกมาดู เปิดประตู ให้มี่เข้าไปจับน้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลย ตอนนี้ตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูกเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ